พระกาฬหน้าทอง บทที่ 14 สองตุลาการเสื้อทอง นอกหน้าต่างปรากฏหิมะโปรยปลายดุจขนห่าน คล้ายปุยนุ่นพร่างพรูบดบังสายตาผู้คนจนพร่ามัว นับแต่หักหานกับ20อลัชชี เล้งจุนอ้วกับพวก ยังหมกกายในโรงเตี๊ยมเล็กๆนี้อีก2 วัน วันเวลาที่ผ่านมาช่างอัดอั้นยิ่งแต่จำต้องรั้งรออยู่เล้งจุนอ้วยืนมือไพล่หลังยืนหยัดอยู่ริมหน้าต่างเพ่งตามองหิมะที่โปรยปลายอยู่เบื้องนอกเพ่งซาแซ่เอนร่างบนเตียงใช้สองมือหนุนศีรษะต่างหมอน ปากสงบคำไม่กล่าวไกลผู้เฒ่ามึนเมานั่งอยู่ที่ขอบเตียงอีกเตียงหนึ่งแต่ตรวจชีพจรให้กับบุรุษฉกรรจ์แปลกหน้านั้น ที่มุมห้องยังจัดตั้งเตาเล็กๆเหนือเตาต้มหม้อยาหม้อหนึ่งกระจายกลิ่นยาฉุนเฉียวในสุดเพ้งซาแซ่ไม่อาจสะกดกลั้นใจได้กล่าวว่า ผู้มึนเมาเป็นอย่างไรหรือผู้เฒ่ามึนเมากล่าวว่า คนผู้นี้แม้รับบาดเจ็บสาหัสแต่2 วันมานี้หลังจากผ่านการรักษาพยาบาลจากเรา ธาตุร้อนภายในกายถูกขจัดชีพจรเต้นเป็นปกติ ปากแผลเริ่มสมานตัวสมควรฟื้นสติมาจึงถูกต้องเล้งจุนอ้วรับฟังถึงตอนนี้จึงหันกายมากล่าวว่า เราก็ มิทันกล่าวไกลบุตรการที่ปริ้มตาอยู่บนเตียงพานส่งเสียงกราวออกมายังแผ่วเบา กระแสเสียงนี้แพ้แผ่วล้าแต่ผู้คนภายในห้องทั้งสามล้วนได้ยินอย่างชัดเจนพากันยุติการสนทนารายล้อมเข้ามาเพ้งซาแซ่กล่าวอย่างกระตือรือร้น ผู้มึนเมายอดเยี่ยมจริงๆผู้เฒ่ามึนเมาส่งเสียงดังสู้กล่าวว่าสงบซุ้มเสียงด้วย บุตรชการบนเตียงขยับเคลื่อนกายคราหนึ่งระบายลมหายใจยาวๆในสุดค่อยๆลืมตาขึ้น เล้งจุนอ้วย่อร่างลงเพ่งมองฝ่ายตรงข้ามอย่างสงบ ดวงตาบุรุษฉกรรจ์นั้นทอแววมึนงงสงสัยเวิ้งว้างว่างเปล่าคล้ายไม่อาจลำดับเหตุการณ์ได้ว่าเป็นเรื่องราวใด เล้งจุนอ้วรอคอยชั่วขณะจนฝ่ายตรงข้ามปรับตัวคุ้นเคยกับสภาพแวดล้อมจึงกล่าวสหายที่นี้เป็นโรงเตี๊ยมในเมืองน้อยเมื่อ2 วันก่อนพวกเราพบท่านนอนฟุบอยู่ในพงหญ้าชานเมืองรับบาดเจ็บสาหัส ดังนั้นช่วยเหลือท่านกลับมารักษาพยาบาลนับว่าฟ้าดินคุ้มครองบัดนี้ท่านฟื้นคืนสติมาแล้ว บุรุษการคล้ายปฏิปต่อเหตุการณ์ที่ผ่านมาได้ดวงตาพันทอประกายเจ็บปวดรวดร้าว ไหวหวั่นพรั่นพรึงขึ้นวูบเล้งจุนอ้วกล่าวว่า ตอนนี้ไม่มีพยันตรายก้ามกลายท่านอีกท่านพักผ่อนอย่างปางใจเถอะบุรุษการนั้นขยับเขยื้อนในพิปากยากเย็นกล่าวว่า พระคุณช่วยชีวิตอันยิ่งใหญ่เรากำซิ่วขอจดจำจารึกตลอดกาล ทุกถ้อยคำของมันเปี่ยมความสำนึกเต็มตื้นเปล่งจากแก่นแท้ใจจริงทำให้ผู้รับฟังทราบว่ามันเป็นชายชาติชาตรีที่เปิดเผยสัตย์ซื่อผู้หนึ่ง เล้งจุนอ้วกล่าวว่า เราท่านล้วนเป็นชนชาวบูลิมพึงเกื้อกูลกันและกัน นับเป็นหน้าที่ที่ต้องปฏิบัติไหนเลยนับเป็นพระคุณใดได้ กำซิ่วกล่าวอย่างแผ่วล้า ขอพระอาถามนามสูงส่งของสามท่าน ข้าเจ้าเล้งจุนอ้วผู้ที่รักษาพยาบาลท่านคือผู้เฒ่ามึนเมาเอ็กฮึง ท่านนี้คือเหี่ยวปลายเพ่งซาแซ่ กำซิ่วเพียงรู้สึกแปลกหูต่อนามเล้งจุนอ้วกล่าวว่า รับทราบนามยิ่งใหญ่ของผู้เฒ่ามึนเมามานานเกียรติภูมิของเพ่งเฮียเป็นที่เลื่อมใสของข้าพเจ้าตลอดมาไม่คาดวันนี้สามารถพบพานทั้งยังได้รับการช่วยชีวิต เพ่งซาแซ่กล่าวยิ้มแย้ม เราเป็นเพียงคนหยาบกร้านไหนเลยมีเกียรติภูมิใดกลับเป็นผู้มึนเมามีความสามารถสมดังเกียรติศัพท์ร่ำลือจริงๆ ผู้เฒ่ามึนเมาแยกเขี้ยวร่อกล่าวกำซิ่วว่าเราขออุอาจเรียกหาท่านเป็นน้องแซ่กามเถอะน้องเราไฉนทอดร่างอยู่กลางท้องทุ่งรกร้างนั้นนะ หน้าซีขาวของกำซิ่วปรากฏแววคับแค้นรันทดขึ้น กล่าวว่า นั่นเป็นผลจากกรณีพิพาทระหว่างสำนักต่อสำนักเล้งจุนด้วถามสอดขึ้นกำเฮียสังกัดค่ายสำนักใดหรือข้าเจ้าอึ้งอีพายสำนักเสื้อเหลืองผู้เฒ่ามึนเมาและเพ้งซาแซ่ทวนคำสำนักเสื้อเหลืองอย่างตื่นเต้นตระหนกเล้งจุนอ้วพันจุกใจคิดกล่าวว่าท่านคงเกิดการพิพาทกับนิกายเน่ศูนย์กระมังกำซิ่วสถานเฮือโพร่ว่า เล้งเฮียทราบได้อย่างไรหรือ ผู้เฒ่ามึนเมาและเพ้งซาแซ่ก็จับจ้องมองเล้งจุนอ้วเป็นจุดเดียวไม่ทราบฝ่ายตรงข้ามร่วงรู้ข่าวคราวนี้จากที่ใด เล้งจุนอ้วยิ้มพลางกล่าวว่า ตอนที่อยู่ในเทือกเขาจีโลเขาเจ้าเคยไล่ล่าฆ่าคนของนิกายเน่ศูนย์สองคน ก่อนที่จะลงมือได้ยินพวกมันกล่าวว่าพวกมันจะบุกจู่โจมสำนักเสื้อเหลืองตอนนั้นข้าพเจ้าเห็นเป็นเรื่องนอกกายจึงไม่แยแสสนใจ กำซิ่วกล่าวอย่างรวดร้าวใจ การหักล้างครานั้นโหดเหี้ยมสยดสยองสุดเปรียบปราณนิกายเน่ศูนย์ยังชั่วร้ายอำมหิตกว่าคำร่ำลือเสียอีก เล้งจุนอ้วซักถามว่าผลการต่อสู้เป็นอย่างไรนึกกำซิ่วกล่าวเสียงแหบโหยครานี้สำนักเสื้อเหลืองเราทุ่มเทยอดฝีมือใน4หน่วย 70-80 คนนิกายเน่ศูนย์ระดมกำลังในวิหารเนตรฟ้าวิการเนตรดินมาเพียง15คนด้านกำลังคนพวกเราไม่เปรียบกว่าแต่พอเปิดฉากห่างหารสภาพการก็ผิดแผกแตกต่างคนของนิกายเน่ศูนย์คล้ายปีศาจร้ายเข็นฆ่าพวกเราอย่างคุ้มคลั่ง หัวหน้าหน่วยหุนพงติงหน่วยเมฆาของสำนักเราขณะจำดำเนินการตอบโต้ในแม่น้ำข้างวงต่อสู้พันปรากฏกำลังนิกายเน่ศูนย์โผล่พ้นขึ้นจากสายน้ำ 60-70 คนพวกมันยึดถือจมวกแหลมคมคือโหมเข้าหาพวกเราขอเพียงฉมวกกี่เสร่างผู้คนจะขดกลายเป็นก้อนกลมชักกระตุกจนเสียชีวิต ข้าเจ้าเห็นท่านหัวหน้าหน่วยเมคาถูกรุมสับเป็นเลือดเนื้อเลอะเลือน หัวหน้าหน่วยฮะเสียงตึ้ง หน่วยมุทิตาของสาวนกเราศีรษะหลุดกระเด็นจากบ่ากลิ้งถึงริมแม่น้ำ ยังมีน้องพี่ในสำนักอื่นๆล้วนล้มตายเกลื่อนกลาดรอบบริเวณมีแต่เสียงแผ่ร้องคร่ำครวญชีวิตผู้คนแปรเปลี่ยนเป็นไร้คุณค่าความหมาย เล่าถึงตอนนี้กล้ามเนื้อบนใบหน้าถึงกับกระตุกถี่เร็วขึ้น คล้ายปรากฏมือมารข้างหนึ่งบดขยี้อวัยวะภายในมันเหตุการณ์ประหัตประหารครานั้นบีบคั้นจิตใจมันจนแทบแหลกสลาย เล้งจุนอ้วหยิบฉวยน้ำอุ่นมาถ้วยหนึ่งตบไหล่กำซิ่วคราหนึ่งป้อนให้มันดื่มลงไป ทุกผู้คนไม่กล่าวว่าอะไรเพียงจับจ้องมองกำซิ่วอย่างเห็นใจ จบจนอารมณ์อันพุ่งพล่านดานเดือดของมันค่อยๆสงบลง นี่เป็นระลอกน้อยๆในวังวนผู้ลิ้มที่สืบเนื่องจากการชิงดีชิงเด่น แข่งแย่งผลประโยชน์กันเป็นเหตุให้โลหิตฉลมพระสุธาชีวิตคนดับสูญ เล่นจุนอ้วกล่าวเสียงราบเรียบ กำเฮียสิ่งที่สูญเสียไปไม่อาจหวนกลับคืนมาเรื่องที่พึงกระทำในตอนนี้รักษาอาการบาดเจ็บของตนเองพิทักษ์ร่างกายเอานี้ไว้เพื่อโทรถามข้าทดแทนในภายหน้า หยุดเล็กน้อยจะเอ่ยสืบต่อ ตอนที่ข้าพเจ้าอยู่ภายในวังซือแปะผู้มีพระคุณเคยอบรมว่าอย่าได้รันทดต่อสิ่งที่สูญเสียไป สะทกสะท้อนโดยไร้ความหมายนับแต่นี้พึ่งพาหนทาง ส่อแสวงเพิ่มเติมจึงถูกต้องบัดนี้สำนักท่านหากหานพ่ายแพ้กำเฮียสมควรตั้งใจแน่วแน่ ตราเตียงชะล้างความอัปยศครานี้ช่วงชิงกิตติภูมิคืนมา นี่เป็นวาจาจากใจจริงข้าเจ้าหวังว่าท่านอย่าได้ขุ่นข้องหมองใจ กำซิ่ว จับจ้องมองเล้งจุนอ้วอย่างลึกซึ้งดวงตาเปี่ยมประกายสำนึกตื้นตัน นิยมเลื่อมใสกล่าวเสียงสั่นสะท้าน เล้งเฮียกล่าวได้ถูกต้องข้าเจ้าคล้ายสอบพบหนทางสว่างจากความมืดมนอนธการต้องขอบคุณ ต้องขอขอบพระคุณที่แนะนำสั่งสอน เล้งจุนอ้วยิ้มพลางกล่าวว่า กล่าวรุนแรงไปแล้วเพ่งซาแซ่กล่าวจริงจัง เช่นนี้เป็นว่าผลการหักล้างกับนิกายเน่ศูนย์เกรงว่ามีแต่กำเฮียที่มีชีวิตรอดได้หรือ กำซิ่วขบคิดแล้วกล่าว ข้าเจ้าประหารคนของนิกายเน่ศูนย์สองคนทะลวงฝ่าออกจากวงล้อมมาแต่ก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสสายตาพร่าพรายสมองมึนงงกระทั่งตนเองหลบหนีถึงที่ใดยังไม่ทราบหาล่วงรู้ไม่ว่าผลการหักล้างยุติลงอย่างไร แต่คาดว่าสมควรมีพี่น้องในสำนักหนีเอาชีวิตรอดได้ ผู้เฒ่ามึนเมากล่าวเสียงทุ้มหนัก เราคิดเห็นตลอดมาว่านิกายเน่สูเป็นค่ายสำนักชั่วร้ายเพราะสร้างมหันตภัยรุนแรงหากไม่ขุดรากถอนโคน กำจัดให้สิ้นซากยุจักจะไม่มีวันสุขสงบได้ เพ่งซาแซ่สอดคำขึ้น เมื่อถึงเวลาพวกเราก็ระดมกำลังยอดฝีมือบุกที่ตั้งนิกายเน่ศูนย์ถล่มทลายให้สิ้นซากก่อนแล้วกัน นิกายเน่ศูนย์ไหนเลยจัดการได้โดยง่ายดายปานนั้นเพ่งซาแซ่ถึงตากล่าวว่า นิกายเน่ศูนย์จะเป็นอย่างไรได้พวกเรายังเคยจัดการได้สองคนจนพวกมันหนึ่งตกตายหนึ่งบาดเจ็บ เล้งจุนอ้วกล่าวเสริมขึ้น เพียงเฮียหากไม่ใช่นิกายเน่ศูนย์ปะทะหักล้างกับสำนักเสื้อเหลืองคงไล่ล่าสืบเสาะร่องรอยพวกเราแน่นอน ผู้เฒ่ามึนเมากล่าวว่ามีเหตุผลบัดนี้นิกายเน่ศูนย์ประสบชัยคงรวบรวมกำลังมา หมายจัดการกับพวกเรา เพ่งซาแซ่แค่เสียงหนึ่งหนักกล่าวว่า ประเสริฐมากพวกเราฉกฉวยโอกาสนี้พิสูจน์ความเป็นความตายกับพวกมันสักครา เล้งจุนอ้วนใส่หน้ากล่าวว่า ตอนนี้ยังไม่ถึงเวลามิบังควรปะทะหักล้างกัน ผู้เฒ่ามึนเมาขบคิดและเบือนหน้ามาอย่างกำซิ่วถามว่า น้องแซ่กำสำนักเสื้อเหลืองปกครองพื้นที่ภาคเหนือสี่มณฑลหรือขุมกำลังจะเสื่อมสลายไปพร้อมกับการต่อสู้ครานี้ การต่อสู้ครานี้สำนักเราสูญเสียหัวหน้าหน่วยสองคนเพียงหลงเหลือเราที่มีชีวิตไม่สู้ตกตาย ผู้เฒ่ามึนเมาซักถามว่า ท่านดำรงตำแหน่งใดในสำนักเสื้อเหลืองหรือ ข้าเจ้าเป็นหัวหน้าหน่วยแป๊ะเง็กตึ้งหน่วยหยกขาวหมูเยี่ยวกุลจื้อ เบญจคงเล็บเพ่งซาแซ่รู้สึกเหนือความคาดหมายกล่าวว่า เฮ้ยแท้ท่านคือเบญจคงเล็บฟังว่าท่านมีเกียรติภูมิในสำนักเสื้อเหลืองเลื่องลือมิน้อย เป็นซาซือตีศิษย์ผู้น้องคนที่สามของเจ้าสำนักเสื้อเหลือง กำซิ่วทอดถอนใจกล่าวว่า มีผิดเพียงแต่ข้าเจ้ากลับสร้างความผิดหวังแก่ซือเฮียเจ้าสำนักอย่างใหญ่หลวง เล้งจุนอ้วกล่าวแช่มช้า กำเฮียสำนักเสื้อเหลืองยังมีขุมกำลังชะล้างความแค้นครานี้หรือไม่ กำซิ่วโผล่ศีรษะรับอย่างหนักแน่น เล้งจุนอ้วตกลงใจในบัดดลกล่าวว่า พรุ่งนี้เช้าพวกเราจะออกเดินทางคุ้มครองส่งกำเฮียสักช่วงหนึ่งจากนั้นข้าเจ้าขอแยกทางชั่วคราวให้สองท่านคุ้มครองกำเฮียถึงที่ตั้งสำนักเสื้อเหลือง ผู้เฒ่ามึนเมาร้องโพงว่า พวกเราเพิ่งอยู่ร่วมกันไม่กี่วันท่านไฉนคิดพลาจากหรือ ข้าเจ้ามีเรื่องส่วนตัวต้องกระทำคิดแยกจากไป จากนั้นพวกเรานัดแนะวันเวลาและสถานที่พบกัน เมื่อถึงเวลานั้นข้าเจ้าจะรุดไปตามนัด หากแม้นสำนักเสื้อเหลือง ยังไม่หักหานกับนิกายเนศวรข้าเจ้ายินดีเข้าร่วมโครงการอีกคนหนึ่งเพ่งซาแซ่ร่ำร้องว่า ไม่ได้ประสบการณ์ในยุทธจากท่านยังเป็นรองเราเราต้องร่วมทางกับท่านดูแลกันและกันจึงถูกต้อง เล้งจุนอ้วนิ่งอึ้งชั่วขณะจึงกล่าว เพ่งเฮียพวกเรารู้จักกันไม่กี่วันได้รับความผูกพันกังวลปานนี้เป็นที่สำนึกตื้นตาของเจ้านักแต่เรื่องนี้ข้าเจ้าต้องชำระสะสางด้วยตนเอง ย่อมแน่นอนเราเพียงช่วยเหลือท่านสืบเสาะหาศัตรูคู่แค้นหาได้คิดลงมือแทนท่านไม่ เล้งจุนอ้วอับจนปัญญากล่าวว่าตกลงเพ่งซาแซ่หัวเราะออกมากล่าวว่าบูมึนเมา ต้องรบกวนท่านส่งน้องแซ่กามสู่สำนักเสื้อเหลืองแล้วผู้เฒ่ามึนเมาขวดคิ้วกล่าวว่า เพียงแต่หากถึงคราคับขันพวกท่านดอกรุดมาช่วยเหลืออีกแรงหนึ่งเล้งจุนอ้วโผศีรษะกล่าวว่าถูกแล้วเพ่งซาแซ่กล่าวเสริมขึ้น การไปสำนักเสื้อเหลืองของท่านครานี้รับรองต้องได้รับการต้อนรับเลี้ยงดูเป็นอย่างดี ผู้มึนเมาท่านนับว่ามีโอกาสบำรุงร่างกายแล้ว ผู้เฒ่ามึนเมาแค่เสียงหนักๆไม่กล่าวไกลมันท่องเที่ยวอย่างปลอดโปร่งโล่งอารมณ์ตลอดมา บัดนี้เพราะคุณธรรมต้องแบกหน้าที่คุ้มครองผู้บาดเจ็บนับเป็นภารกิจหนักอึ้งนัก นอกเมืองเซี่ยวเล้งเก่ามีทางสามแพร่งสายหนึ่ง ทอดสู่ทิศทางสามแห่ง ขณะนี้เป็นเวลายามเที่ยงแผ่นฟ้าปกคลุมด้วยเมฆหมอกลมกระโชกรุนแรงดูท่าทีหิมะใกล้ตกกระหน่ำแล้วรถประทุนดำเทียมม้าสองตัวคันหนึ่งควบขับมาถึงปากทางสามแพร่งรอบรถม้าห้อมล้อมด้วยม้าพวกพีสามตัวเล้งจุนอ้วเหี่ยวปลไหลเพ่งสาแซ่และถังเกียบล้วนโดยสารอยู่บนหลังม้ายามนั้นเล้งจุนอ้วพลิกกายลงจากหลังม้าก้าวปาดถึงหลังรถพางตลบม่านรถขึ้น ภายในรถนั่งไว้ด้วยผู้เฒ่ามึนเมาเอกหึงพอเห็นเล้งจุนอ้วชะโงกศีรษะเข้ามาจึงถามว่า ถึงเวลาแยกทางกันแล้วหรือ เล้งจุนอ้วเผยศีรษะกล่าวว่า ตลอดรายทางที่รุดสู่เมืองตังตีอันเป็นที่ตั้งสำนักเสื้อเหลืองขอเอกเล่ากอระมัดระวังให้มากไว้ผู้เฒ่ามึนเมารับคำกล่าวว่า ท่านก็อย่าได้ลืมเดือนกำหนดนะ4 เดือนเมื่อถึงเวลาให้รุดไปสอหาเราที่เมืองตังตี เล้งจุนอ้วกล่าวว่าโปรดวางใจข้าเจ้าไม่ขอลืมเลือน พางกวาดตาไปยังกำซิ่วซึ่งหลับไหลอยู่บนเตียงเล็กๆภายในรถถามว่า กำเฮียหลับไหลแล้วกระมัง อาการบาดเจ็บของมันยังไม่ทุเลาการเดินทางลำบากตรากตรำเราจึงให้มันนอนหลับพักผ่อน เล้งจุนอ้วยิ้มพลางกล่าวว่าอย่างนั้นข้าเจ้าจะไม่รบกวนมันเล่าก็โอกาสหน้าพบกันใหม่ เพ่งสาแซ่และถังเกียบหลังม้าก็โบกมือเป็นเชิงอำลา ผู้เฒ่ามึนเมายกน้ำเต้าสุราขึ้นกวาดแกว่งเป็นการขานตอบยกมือเคาะผนังรถคราหนึ่งสาถีดังด้านหน้าหัวแส้หนังในมือสายอากาศดังฉาดใหญ่ม้าเทียมรถก็ควบขับสู่ทางแยกด้านซ้าย เล้งจุนอ้วมองตามเงารถจนลับตาจึงหันกายก้าวยาวกลับมาพิ้วขึ้นบนหลังม้าเพ่งสาแซ่กล่าวยิ้มแย้มว่าผู้มึนเมาต้องแยกจากพวกเราวันเวลาเหล่านี้คงต้องร่ำร้องดื่มสุราราดลดความอัดอั้น เล้งจุนอ้วกล่าวครุ่นคิด อีกเล่ากอความคิดอ่านลึกซึ้งคำนวณออกว่าขุมกำลังสำนักเสื้อเหลืองเป็นรอง หากแม้พวกมันไม่อาจสะกดกลั้นใจทุ่มเทกำลังเข้าแลกชีวิตผลสุดท้ายคงเลวร้ายสุดคาดคิด การไปของเอกเล่ากอครานี้หวังว่าสามารถอธิบายแยกแยะสถานการณ์ต่อสำนักเสื้อเหลืองให้สะกดกลั้นใจชั่วคราวหากแม้เป็นเช่นนั้น4 เดือนให้หลังพวกเราก็รุดกลับมาช่วยเหลืออีกแรงหนึ่งได้ ถังเกียบนั่งอยู่บนหลังม้ารับฟังคำสนทนาทั้งสองอย่างเงียบงันไม่เอ่ยปากสอดคำ นางยังสวมใส่เสื้อคลุมแพรทองซึ่งเพิ่งซื้อหามาใหม่มุมปากประดับด้วยรอยยิ้มอย่างเป็นสุขเปี่ยมเสน่ห์ดึงดูดใจ เล้งจุนอ้วงแหงหน้ามองท้องฟ้ากล่าวว่า พวกเราไปกันเถอะ ทั้งสามกระตุกบางเหียนควบขับม้าทวนลมห่อตะบึงเดินทาง เร่งรถชั่วขณะเล้งจุนอ้วจึงกล่าว เพียงเฮียอีกประมาณเท่าใดจึงบรรลุถึงตัวเมืองเบื้องหน้าหรือ เพ่งซาแซ่ควาตามองรอบข้างจากนั้นตอบว่า ประมาณครึ่งชั่วยาม เล้งจุนอ้วโผล่ศีรษะไปเชิงรับทราบเมื่อหน้ามายังถังเกียบถามว่าหนาวหรือไม่ถังเกียบกระตุกม้าขึ้นใกล้เข้ามาวงหน้างามซึ้งสขานถูกสายลมโชยพัดจนแดงเปล่งปลั่งปากตอบว่าไม่เพ่งซาแซ่เปล่งเสียงหัวเราะกล่าวว่า จิตใจเมื่ออบอุ่นร่างกายย่อมไม่หนาวเหน็บฮ่าฮ่า ใบหน้าถังเกียบยิ่งแดงสดใสกว่าเดิมก้มศีรษะลงในความขวยเขินเอียงอายแฝงความวาบหวามดื่มด่ำ เล้งจุนอ้วแทรกเป็นไม่ได้ยินกระตุ้นม้านำหน้าเร่งรุดอีกระยะทางหนึ่งเบื้องหน้าปรากฏเนินดินแห่งหนึ่งบนยอดเนินงอกเงยด้วยต้นหญ้าแห้งเหี่ยว ทางหลวงตัดผ่านเชิงเดินด้านขวาไป เพ่งซาแซ่กล่าวว่าอีกประมาณ20ลี้จะบรรลุถึงเมืองทวงเสง เมื่อบรรลุถึงที่นั้นพวกเราก็สามารถพักผ่อนค้างแรมคืนหนึ่ง เล้งจุนอ้วสำรวจมองเดินดินเบื้องหน้ากล่าวว่าที่นี้รกร้างเปล่าเปลี่ยวยิ่งมิทันขาดคำด้านหลังพลันเกิดเสียงฝีเท้าม้าเร่งร้อนและรัวกระทบโสต เสียงฝีเท้าม้านี้ประหลาดพิกลยิ่งก่อนหน้านี้ปราศจากซุ้มเสียงผิดปกติแม้แต่น้อยบัดนี้พอดังก็เคลื่อนใกล้เข้ามาอย่างรวดเร็ว เล้งจุนอ้วเหลียวหน้ามองพบว่าที่บนทางหลวงด้านหลังปรากฏม้าเร็วสองตัวห่อตะบึงมาดุจเหินบิน ม้าทั้งสองตัวเป็นสีดำปลอด ประดับอาจบังโกนสีเงินเท้าทั้งแปดข้างตะลุยตะบึงพุ่งตรงมาโดยไม่ควบคุมรั้งยั้ง เพ่งซาแซ่กล่าวเบาๆว่า น้องเราสภาพการผิดท่าไปฝ่ายตรงข้ามอาจรุดมารังควานหาเรื่อง เล้งจุนอ้วแค่หัวเราะเย็นชากล่าวว่า พวกเราสองเปิดทางให้ก่อน พางกระตุ้นม้ามาอย่างด้านข้างทางเดิน ถังเกียบตามติดอยู่ด้านหลังเล้งจุนอ้วส่วนเพ้งซาแซ่กระตุกม้าสู่ฝั่งตรงข้ามเบิกตาข้างเดียวจับจ้องมองผู้โดยสารบนหลังม้าทั้งสอง แลเห็นฝ่ายตรงข้ามเป็นชายกันอายุ30เศษล้วนมีใบหน้าเหลืองซีดตาเล็กหยีจมูกงองุ้มริมฝีปากเบาบาง ก็เป็นรูปลักษณะอันเยือกเย็นชั่วร้าย ทั้งสองสวมใส่อาภรณ์ชุดทองรัดกุมศีรษะโพกแพรทองเนื้อไหลปรากฏด้ามอาวุธโผล่พ้นออกมาผู้สีดำบนด้ามอาวุธพิ้วสวัย ระยะห่างทั้งสองฝ่ายย่นใกล้เข้าทุกขณะจิตชั่วพริบตาก็ห่างกันเพียง3 วา ม้าดำทั้งสองตัวพลันพุ่งผ่าข้างกายเล้งจุนอ้วบรรทุกเงาร่างสีทองว่าผ่านไปอย่างรวดเร็ว เล้งจุนอ้วต้องรอบสงสัยใจพลันเห็นชายฉกรรจ์ชุดทองทั้งสองกระตุกบังเหียนวูบม้าดำทั้งสองตัวส่งเสียงร้องก้องยกขาหน้าขึ้นหยุดยั้งชะงักแต่กลางคัน ขาหน้าของม้าดำทั้งสองพอแตะสัมผัสพื้นส่วนหัวก็หวนกลับ ควบหย่อย่างย้อนกลับมาเพ่งสาแท้แค่เสียงดังกล่าวว่า หวนกลับมาจริงวิชาขับขี่ของมันสองไม่เร็วอยู่เล้งจุนอ้วกลางเฉยชากระนั้นหรือ เพิ่งขาดขำม้าทั้งสองตัวก็พลันหยุดยั้งชะงักในระยะห่าง6 7 9ชายกันทั้งสองต่างถลึงตาจ้องมองไปอย่างด้านนี้อย่างดุร้ายหมายขวัญ โทสะเพ่งสาแซ่พันประดังร่ำร้องว่า บิดาเหยียบถูกไขของสองท่านหรือไรพวกท่านจึงย้อนกลับมาถลึงจ้องมองหรือ ถ้อยคำคารมพันหยาบคายทางเกียบหลังม้าด้านหลัง ถือกับหน้าแดงฉานชายกันชุดทองทั้งสองหาได้บันดาลโทสะไม่เพียงสบตากันวูบคนทางขวากล่าวเสียงเย็นชา ท่านเป็นเพ้งสาแซ่แห่งป้อมไพศาลกระมัง เป็นบิดาเองชายการชุดทองทางซ้ายคล้ายมีอารมณ์หุนหันวู่วามกว่าตวาดว่า ผู้แซ่เพ้งยามอยู่เบื้องหน้าเรากิมซาสังพ่วงสองตุลาการเสื้อทองยังคงอย่าได้ลำพองพยองไป นามของคนเงาของไม้เป็นที่รู้จักเพ่งซาแซ่พอฟังฝ่ายตรงข้ามประกาศฉายานามต้องงานวูบจากนั้นหน้าเคร่งเครียดเย็นชาลงกล่าวว่าเฮ้ยแท้เป็นสองพี่น้องเสื้อทองนับว่าประจวบเหมาะบังเอิญนัก หลายวันมานี้ชนชั้นกระเดืองเรื่องลือน้ำในยุทธจักรล้วนเร่งรุดมายังศาลที่รกร้างนี้เพียงแต่เราท่านปราศจากข้ออาฆาตบาดหมางสองท่านแสดงท่าทีไม่เป็นมิตรหมายความว่าอะไรหรือ คนทางขวากล่าวว่าทั้งหมดต่างเป็นคนในเส้นทางเดียวกันเราชิ่งลิฟ ก็มิต้องกล่าววกวนอ้อมค้อมประมุขสมาคมทวนเหล็กไหว้วานเราสองมาให้นำพาโกเนียด้านหลังพวกท่านกลับสมาคม เล้งจุนอ้วฉุกใจคิดที่แท้การที่สมาคมทวนเหล็กไม่บุกโรงเตรียมยาพิการเพราะเรียกระดมสองตุลาการเสื้อทองมาสมทบ จากนั้นค่อยไล่ล่าตามมา ความคิดไม่ทันสิ้นสุดคนทางขวานาม ชิ่งลิฟก็ไปตามอย่างเล้งจุนอ้วเอ่ยสืบต่อ สำหรับสหายท่านผู้นี้ก็ต้องมอบแก่ของแก่พวกเราประการหนึ่งนำกลับไปรายงานเพียงสาแซ่ถามว่าสองท่านต้องการของใดหรือชายการทางซ้ายกล่าวเสริมขึ้นศีรษะบนบ่าของสายท่านเพียงสาแซ่แผ่นแผดเสียงหัวเราะอย่างคุ้มกล้างกล่าวว่า สองท่านอยู่ในวัยฉกรรจ์วันเวลาภายหน้ายาวนานยิ่งยายต้องเสนอหน้าแทนผู้อื่นในความเห็นของเราสองท่านยังถอนตัวผละจากเถอะ คนทางขวาชิ่งลิบ เสียยิ้มออกมากล่าวว่า พวกเราเปิดเผยเจตนาการมาอย่างชัดแจ้งท่านยังคิดยุ่งเกี่ยวกับเหตุการณ์นี้หรือ เราเพ้งสาแซ่ก็มีข้อบาดหมางกับสมาคมทวนเหล็กสองท่าน หรือไม่คิดทวงถามหนี้บัญชีจากเราด้วย สองตุลาการเสื้อทองขุ่นแค้นจนหน้าเขียวคล้ำพางกระตบหัวม้าคราหนึ่งม้าดำทั้งสองตัวก็พุ่งกระโจนสู่เบื้องหน้าเงาร่างสีทองทั้งสองกับพลิ้วลงสู่พื้นอย่างแผ่วเบาเพ้งแซ่แซ่ก็พลิกกายลงจากหลังม้าสืบเท้าไปก้าวใหญ่กล่าวเสียงกังวาน ชิงริบฟังว่าท่านเป็นพี่ใหญ่สองตุลาการเรากลับคิดใกล้ทดสอบว่าท่านนับเป็นพี่ใหญ่เยี่ยงไรหรือ ชิงลิบไม่ตอบคำพลิกข้อมือปลดอาวุธจากกลางหลังเห็นอาวุธมันยาวสามเชี้ยหยาบเท่าแขนเด็กส่วนปลายจัดเป็นรูปกะโหลกเท่ากับปั้นสีดำสนิทหัวกะโหลกยังมีแหนมแหลมยื่นออกมา2 นิ้วมุมปากก็มีส่วนคมแยกออก คล้ายเกี้ยวสองเกี้ยวนับว่าจัดสร้างอย่างประหลาดพิสดารยิ่ง ชายการชุดทองอีกผู้หนึ่งก็ตะบบอาวุธลักษณะเดียวกันจากกลางหลังเค้นเสียงว่า ผู้แซ่เพ้งเรา แล้วเราชิ่งเกียงเล่าเพ้งซาแซ่เก่าฮึกหาน ท่านมีความสามารถปานใดก็เราก็ยินดีรับไว้ พี่ใหญ่สองตุลาการชิ่งลิบเลิกคิ้วตอบว่า ราโอยี่อันดับสองมิต้องพระพิไลมากความใช้ซิ่วล้อเท้ากระบองกะโหลกจัดการมัน เพิ่งขาดคำแววเสียงเฉยชาแม่นาถอนเสียงหนึ่งสอคำขึ้น เมื่อครู่สองท่านบอกว่าต้องการศีรษะบนบ่าเข้าเจ้ากระมัง สองตุลาการเสื้อทองกวาดตามอง เห็นเล้งจุนอ้วไม่ทราบลงจากหลังม้ายืนแน่วนิ่งอยู่กึ่งกลางวงตั้งแต่เมื่อใดชิงรีบกล่าวเสียงเย็นชา หรือต้องให้เราลงมือด้วยตนเองหรือเล้งจุนอ้วกล่าวเสียงราบเรียบ ย่อมแน่นอนแต่เกรงว่าสองท่านปิดไปไม่ได้ เล่ายี่สองตุลาการชิ่งเกียงแส่ยิ้มกล่าวว่า เจ้าพอเอ่ยปากก็กล่าวว่าใจเยี่ยงนี้หรือเล้งจุนอ้วโผล่ศีรษะกล่าวว่า มิผิดจุดประสงค์ที่พระเจ้าบ่งบอกเช่นนี้เพราะคำนึงถึงความปลอดภัยของศีรษะผู้ท่านเอง พี่ใหญ่ชิ่งลิบกลางเหยียดหยาม คนของสมาคมทวนเหล็กเคยบ่งบอกบรรยายถึงความร้ายกาจของเจ้าแต่เราดูไม่ออกว่าเจ้าร้ายกาจในที่ใด เล้งจุนอ้วกล่าวว่า คำร่ำลือย่อมเกินเลยข้อเท็จจริงสองท่านทดสอบดูด้วยตนเองเถอะ ชิงลิบตอบว่าเรามีเจตนาเช่นนั้นจริง ขาดคำพุ่งกายเข้าหาเล้งจุนอ้วกระบองกระโหลกในมือจี้สกัดออกดุจประกายไฟ เล้งจุนอ้วกระทั่งหางตาอย่างมิกระพริบสลับเท้าก้าวขวางก็หลบเลี่ยงได้โดยง่ายดาย พี่ใหญ่ชิงลิบสลัดข้อมือวูบ กระบองกระโหลกจู่โจมดุจลมกลุ้มฝนคลั่งครอบคลุมใส่จุดสำคัญบนร่างกายเล้งจุนอ้วหกแห่งด้วยจังหวะเวลาตำแหน่งแง่มุมคำนวณไว้พอดีเป็นที่สุด เพ่งสาแซ่ถาโถมเข้ามา ในเสียงดังเกลียวกล่าวแซ่ก้าวป้องหวดลงยังศีรษะชิ่งเกียง ตัวแขนซ้ายบูบวาบมีสั้นที่ซ่อนอยู่หลังศอกทั้งทิ่มแทงทั้งฟันขวางระดมโหมใส่ส่วนเล้งจุนอ้วโยกร่างมาทางซ้ายขวาอย่างคล่องแคล่วปราดเปรียว หลบเลี่ยงจากท่าจู่โจมของฝ่ายตรงข้าม พาตบดาบทองอาไบออกตวัดบูบ ในเสียงโลหะปะทะกันดังสะท้านหู พลางดาบอันเข้มแข็งแกร่งกร้าว กระแทกใส่พี่ใหญ่ ชิ่งลิฟเซถอยไปสองก้าว เล้งจุนอ้วสาวเท้าเคลื่อนกาย ดาบทองอาไบตวัดขึ้นโปร่ง ไขว้สลับเป็นม่านประกายพระราพลายตา พลางดาบแหวกฝาอากาศ ดังหวีดหวิวระคายโสต ตีโต้โหมกระหน่ำใส่ พี่ใหญ่ชิ่งลิฟกวัดแกว่งกระบองกะโหลกอย่างเร่งร้อนพลังภายในทะลักหนุนเนื่อง ดูดระลอกคลื่นหักหานกันอย่างดุเดือด เล้งจุนอ้วไม่ถลานหลบเลี่ยงแม้แต่น้อยอาศัยความเร็ว สยบความว่องไวชั่วพริบตาหักล้างกัน20กว่ากระบวนท่า สีหน้าชิ่งลิฟปรากฏแววตื่นเต้นตระหนกขึ้น ในความตื่นเต้นสงสัยแฝงความเดือดดาลข้างแค้นอย่างใหญ่หลวง อีกด้านหนึ่ง เพ้งสาแซ่จู่โจมทั้งแซ่มีดสั้นฟาดฟันซับซ้อนพลิกแพลงกลับกลายสุดเปรียบปราณหากหานกับชิ่งเกียงอย่างดุเดือด ชิ่งเกียงรุกถอยดุจสายฟ้า เพลงกระบองคล้ายรุ้งประดับฟ้า เปี่ยมความดุดันอำมหิตผูพันกันอย่างชุลมุนวุ่นวาย เพ่งสาแซ่ม้วนกว่าดอก มังกรดำขนอมคลื่นแผ่เสียงหัวเราะกล่าวว่าโอ้แซ่ชิ่งตุลาการยิ่งท่านมีแน่นักว่าจะทำอย่างไรเราได้ ชิ่งเกียงขุนคว้างเข้าหากระบองกะโหลกโหมกระหน่ำใส่ดุจลมกลุ้มมุฝนกล้างกล่าวว่า ความตายกายศีรษะยังคุยโออันใดผู้แส่เพ้งเจ้านอกจากหน้าด้านก็ไม่มีความสามารถใด เพ้งสาแซ่หัวเราะฮาฮากล่าวว่าผู้แซ่ชิ่งใบหน้าท่านก็มิเบาบางกว่า พี่ใหญ่ชิ่งลิฟที่ห่างหางกับเล่งจุนอัวรู้สึกพลังกดดันจากฝ่ายตรงข้ามยิ่งมายิ่งหนักอึ้งขึ้น ต่อทั้งล่างคล้ายตกอยู่ท่ามกลางม่านดาบ ต่อให้ทะลวงฝ่าอย่างไรก็ยากทลายออก ที่น่าสะพรึงกลัวคือ ม่านดาบนั้นค่อยๆหดแคบลง บีบกระดาบใส่มัน จนท่าร่างอึดอัดติดขัดขึ้น เล้งจุนอ้วก็ทยอยใช้สี่กระบวนท่าแรกของก้าวดาบขนองฤทธิ์ออก แม้สามารถกากฝ่ายตรงข้ามไว้แต่ยามกระทันหันยังไม่อาจเอาชัยได้ เล้งจุนอ้วเริ่มตื่นเต้นตระหนกขึ้นมา คู่ต่อสู้เบื้องหน้านับเป็นยอดฝีมืออย่างแท้จริง ความเข้มแข็งของพลังฝีมือกับคู่ขี้ก้ำกึ่งกล่าวลงจีนไว้ผลหน้าผอมซูบซึ่งเป็นผู้นำ21อารัชชี พร้อมกันนั้นบาดแผลเก่าที่ชายโครงข้างขวาเริ่มเจ็บแปบปากแผลนั้นเพิ่งสมานตัวยามนี้กระทบกระเทือนจนปากแผลปรีแตกออกมา ทันใดกระบองกะโหลกของพี่ใหญ่ชิ่งลิฟสั่นพลิ้วคราหนึ่งประกบรวม จากสามทิศทางทะลวงเข้าหาดังหวีดหวิวคำรามว่า เรายี่ถึงเวลาแล้ว ซุ้มเสียงพอดัง ร่างท่อนบนของชิ่งเกียงพันผ่าหงายไปด้านหลัง ตีลังกากลางอากาศสามตลบ เพ้งซาแซ่ถลันตามติดเข้ามา ชิ่งเกียงพันเสือกข้อมือวูบ ส่วนที่นูนออกมาของกะโหลกทิ่มสกัดใส่หว่างคิ้วเพ้งซาแซ่อย่างแม่นยำ เพ้งซาแซ่คำรามอย่างขุ่นแค้น รีบก้มศีรษะต่ำม้วนกวาดแส้เก้าปล้องในมือขวาออก หาคาดไม่ว่ากระบวนท่าทั้งสองล้วนจู่โจมใส่อากาศธาตุที่แท้ชิ่งเกียงหมุนคว้างเลยริ้วเข้าหาถังเกียบที่นั่งอยู่บนหลังม้า เพ้งซาแซ่ขุ่นแค้นแทบคลั่งใจตาย ไล่ล่าตามติดเข้าหา เจ้าบัดซบไร้ยังอาย เสียงร่ำร้องเพิ่งเปล่งจากปาก ชิ่งเกียงก็โถมถึงหน้าม้าของถังเกียบ ห่างเพียงสี่ห้าก้าว ถังเกียบคิดไม่ถึงว่าฝ่ายตรงข้ามกับผะจากเพ้งซาแซ่เบนเป้าจู่โจมมาอย่างนาง เพิ่งรู้สึกสำนึกเงาร่างสีทองก็วาบเข้าสู่กองจักษุ ถังเกียบใจเต้นระทึกอย่างรุนแรง หน้างามสขานแปรเปลี่ยนเป็นสีขาว อ้าปากหมายร่ำร้องออกมา ใบหน้าโหดเหี้ยมเสียของชิ่งเกียงพลันปรากฏรอยยิ้มอันชั่วร้ายขึ้น ยื่นมือซ้ายปราดออกหมายตะปบกล้ากลุ่มถังเกียบ